รังสีนี้นะครับสีม่วงพลังงานมากที่สุดในโลกอุลตราไวโอเลตมากกว่าม่วง ยู วี ที่เรากลัวคือ ยู วี ซี ลูก ยู วี เอ มีประโยชน์นะครับ ยู วี ซี คือตอนเที่ยงเดี๋ยวตอนที่หนูจะโดดเรียนนั่นแหละเนี่ยคือ ยู วี ซี ของกำนันจากนรกนะครับเป็นมะเร็งผิวหนัง ยู วี เอ ตอนเช้าหรือตอนเย็นเอาวัวกับคอกตอนที่เขาแถวหน้าเสาธงดึงหมวกใส่แต่ปลายเอามือแทงก้นเพื่อนเล่นนะครับอันนั้นจะมีประโยชน์วิตามินดีนะ ยู วี ทำไมเข้าโลกมากปัจจุบันครับในโลกบัดนาวนะครับโลกเกิดสองอย่างครับคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่ม แต่โอโซนลด โอโซน โอ สาม เนาะ ปัจจุบันนี้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมาจากการหายใจออกของหนู ช่วยโลกนะคะลูกนะครับตัวนี้ <laughs> หยุดการเผาไหม้หยุดการเผาขยะคุณแม่ชอบเผาขยะนะเอาไม้ตีมือคุณแม่เลยนะหยุดเถอะค่ะคุณแม่แม่ถามว่าแล้วมึงจะให้กูทำไงนะครับ การการใช้น้ำมันทางเดียวกันมาด้วยกันอย่างเมื่อเช้าไม่ใช่แบบนั่งรถมาคนละคัน บ้านใครไกลสุดให้รับเพื่อนมาจากต้นทางเลยนะคะลูกหลังคงหลังคานั่งเข้าไปลูกน่ารักดีดูเป็นเกาหลีนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้กักเก็บความร้อนทำให้โลกร้อนนะ แต่ถ้าโอโซนลด หนูจะต้องตอบว่า ยู วี ซี เข้าโลก หนูจะเป็นโรคมะเร็ง ที่ผิวหนังและผิวหนูจะดำคล้ำ นะ แต่ทำไมโอโซนลดก็เพราะคนบนโลกใช้สารที่เรียกว่า ซี เอฟ ซี ซี เอฟ ซี ก็ทำให้โลกร้อนได้นะ ซี เอฟ ซี เนี่ยคือตัวแรงเลย ซี เอฟ ซี มีชื่อเต็มว่าคลอโร ฟลูออโร คาร์บอน ไม่ใช่คอโลฟูโรคอโลนะลูก โอโซนลด ยู วี เข้าโลก ซี เอฟ ซี เนี่ยทำลายโอโซน ซี เอฟ ซี ทำให้โลกร้อนเป็นที่สองด้วย นะครับแต่ ซี เอฟ ซี มันมันเป็นของเหลวที่อยู่ในแอร์น้ำยาแอร์ตอนนี้เราเปิดแอร์เนี่ยนะลูก ทำให้โลกร้อน หยุดเถอะลูก แต่กูร้อนว่ะเปิดไปเถอะวันเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนะครับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้นะอีกสามวันนะให้หนูปิดแอร์ให้หนูหายใจคนละข้างช่วยกันหน่อยนะลูกนะแต่วันนี้เอาวันสุดท้ายแล้วกันวันสุดท้ายกันเปิดแอร์เย็นๆนะนะครับอ่ะดังนั้นนี่คือวิธีตอบนะจ๊ะลูกจ๋าดังนั้นข้อนี้บางคนจึงตอบข้อสี่หมอกควันออกไปขี้เลยค่ะ อ่าดังนั้นข้อนี้ใครขโมยชีตกูไปนะครับ อ่า โต๊ะทำงานยุ่งมากลูก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวกันนะคะลูกหาย ชีลาออกจากความเป็นชีสอ่ะ อืม อ่านโจทย์สิตอบนั่นแหละทำไมโอโซนนั่นแหละ อ้าวแป๊บหนึ่งนะเอาใหม่ป่ะ ทำเองเลยลูกทำเองเลยลูกนะครับเราเรียนมาแล้วลูก ครับขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ ข้อ ยี่สิบสามโอ้ยง่ายนะครับการดอกไม้จันทร์เจ็ดร้อยดอกฮะ ออร์แกเนล คือโครงสร้างในเซลล์นะครับ ไม่พบในพืชฮะมีตัวเดียวครับที่พบเฉพาะในสัตว์คือ ไรโซโซมตอบข้อสี่ครับไรโซโซมในข้อสี่เขียนเข้าไปว่าพบเฉพาะในสัตว์ครับ พบเฉพาะในสัตว์ ทำหน้าที่ บรรจุเอนไซม์ ใช้ในการย่อยสลาย พบเฉพาะในสัตว์ครับไรโซโซม เพราะอีกสามข้อ อย่างข้อหนึ่งนั้นเยื่อหุ้มเซลล์ ทั้งพืชและสัตว์มีหมด แต่สิ่งที่พืชมีและสัตว์ไม่มี วิทโอเน็ตเน้นสามตัวครับ สิ่งที่พืชมีและสัตว์ไม่มีก็คือหนึ่งคลอโรพลาสต์ครับ เพราะพืชต้องมีสีเขียว คำว่าคลอโรพลาสต์มาจากรากศัพท์ว่าคลอโรฟิลแน่นอนอันนี้หนูเดาได้ นะครับ อันที่สองครับแวคคิวโอครับ เป็นถุงเก็บน้ำครับ นะครับเป็นถุงเก็บน้ำพบในพืชครับ และสิ่งที่เด่นมาก ที่พบเฉพาะในพืชก็คือ cell wall ผนังเซลล์ เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า cell wall แปลว่ากำแพง นั่นคือสิ่งที่ทำให้พืช มีความแข็งแรงกว่าสัตว์ เราจึงแอบเตะต้นสักไม่ได้ปุ๊บ เนี่ยต้นสักจะยืนเฉยๆแต่ขาเราเนี่ยไปด้านหลังละ ต้นไม้จึงแข็งแรงกว่านะครับต้นไม้คือแข็งแรงกว่าเรานะครับ ข้อต่อไปครับยี่สิบสี่จำเป็นต้องสอนครับ ในข้อในข้อยี่สิบสี่นั้นจะพูดถึง เรื่องของการออสโมซิสครับตั้งใจครับ การออสโมซิสแปลว่าการแพร่ของน้ำครับ โดยน้ำจะแพร่จากบริเวณที่มีน้ำมาก ไปสู่น้ำน้อยครับ ซึ่งการออสโมซิสนั้นจะแบ่งออกเป็นสามกรณีครับหนึ่งครับ hypotonic ครับ สองครับ Hypertonic ครับ สามครับ Isotonic ครับ ใครกาข้อสี่โง่โง่ลูก โลโซโทนิก มันไม่มีนะคะลูก อย่าคิดหลักสูตรเพิ่มนะคะลูก หนูเจอสามตัวนี้หนูต้องจำคำว่า hypo hyper และ iso หนูคงไม่จำคำว่าโทนิกนะครับ หนูต้องแปล hypo แปลว่าเข้มข้นต่ำครับ แปลว่าสารนั้นมีความเข้มข้นต่ำครับ แต่ข้นต่ำแปลว่ามีน้ำมากครับ hypo ก็เหมือนฮิปโปอยู่ในน้ำมากๆเมื่อน้ำมากหนูต้องตอบว่าน้ำจะไหลเข้าเซลล์ครับ บริเวณไหนมีน้ำมากนั้นต้องไหลเข้ามาเซลล์จึงมีรูปร่างใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเป็นเซลล์พืช เซลล์พืชจะเต่ง เช่นเอาดอกไม้ไปแช่น้ำในแจกันนั่นคือ hypotonic น้ำมาก แต่ถ้าเป็นเซลล์สัตว์ครับเซลล์สัตว์จะแตกลูก เพราะเซลล์พืชต้องแข็งแรงกว่าเซลล์สัตว์เพราะเซลล์พืชมีสิ่งที่เรียกว่าผนังเซลล์ การทดลองง่ายๆเราเราจับน้องเราเป็นตัวประกัน มัดกับต้นไม้ไว้ และไปแช่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเจ็ดวัน แล้วยืมรถแมคโครคุณพ่อตักขึ้นมาปุ๊บ ต้นไม้จะเต่งบวมน้ำ แต่ต้นไม้ไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างมากนักแต่หันไปดูน้องเรา น้องเราจะอ้วนโอ้ยอ้วนคนนี่ กระดุมกระเดิมหลุดหมดเลยนะฮะ ถ้าเอามันนิ้วไปจิ้ม เละแตกปลาแย่งกินหมดเลย เพราะเซลล์พืชจะเต่งเซลล์สัตว์จะแตก บ้านเราทุกบ้านหลังมีประตูห้องน้ำมีบ้านมีห้องน้ำกัน ใช่ไหมคะมีมีห้องน้ำกันรู้จักห้องน้ำนะนะครับประตูห้องน้ำบ้านหนูจะเป็นวงกบ ถ้าบ้านใครวงกบเป็นไม้จะเคยเจอแบบนี้ก็คือในฤดูฝนอย่างเงี้ย เซลล์พืชมันจะเต่งขึ้น เวลาอาบน้ำเราดึงประตูมันจะเปิดยากมาก ดึงเนี้ย แม่ แม่ ดึงไม่ได้แม่ดึงไม่ได้แม่ว่าเขาไม่ได้ดึงเขาผลักออก คิดค่ะลูกคิดค่ะนะครับนี่คือ hypotonic hypo เหมือนฮิปโปนะตัวอ้วนขึ้นนะ hyper แปลว่าเข้มข้นสูง คำว่า hyper เราใช้หลอกด่าเพื่อนเห็นไหมถ้าเพื่อนคนไหนอยู่ไม่สุขใช่ไหมคะชอบเดินไปเดินมาขี้ติดตูดอะไรเงี้ยนะคะกางเกงเข้าวินอะไรพวกนั้นนะครับมังกรกินหนวดอะไรพวกนั้นนะครับอันนั้นคือ hyper นะ คิดเหมือนครูเลยนะนะครับ hyper แปลว่าสูง ใครจำไม่ได้เนี่ยจำจากการออกเสียงก็ได้ hypo นะมันจะต่ำ hyper มันจะสูงทุเรศดีทุเรศดีนะ hyper ความจริงครูก็จำแบบนี้แหละคุณครูไม่รู้สิทุเรศดีนะครับ hyper แปลว่าสูงสูงแปลว่าน้ำน้อยฮะลูกแปลว่าน้ำน้อยน้ำน้อยน้ำต้องไหลออก ถ้าน้ำไหลออกจากเซลล์เซลล์ต้องเหี่ยว ครูขายกตัวอย่างสิคะ เช่น น้ำทะเล น้ำทะเลมันเค็ม เพราะมันมีเกลือเยอะมีน้ำน้อย เราไปเที่ยวทะเลทุกครั้งเราจะมักจะแอบชิมน้ำทะเล แต่เรากินไม่ได้นะครับถ้าหนูกินเยอะๆเซลล์หนูจะเหี่ยวมันจะดูดน้ำออกจากเซลล์ หนูจะเหี่ยวและหนูจะตายไปคนแรกหรอก อย่างถ้าหนูไปเที่ยวทะเล สมมุติว่าเรือหนูล่มนะครับ คนที่เรือล่มเขาจะต้องกินน้ำลายของตัวเองก่อนพอหมดปุ๊บเขาจะต้องกินน้ำลายของคนอื่นนะครับเราก็จะต้องเล็งตั้งแต่ตอนขึ้นแล้วนะว่าเดี๋ยวถ้าเรือล่มกูจะกินน้ำลายคนนี้อะไรเงี้ย แต่พอน้ำลายหมดลูก คนที่เขารอดชีวิตจริงๆเขากินน้ำอะไรลูก น้ำกินฉี่ของตัวเองใช่ไหมคะลูกกินฉี่ของตัวเองอีกูขาสกปรกเดี๋ยวไปขอกินฉี่คนอื่นไปนะครับพี่คะขอกินฉี่หน่อยแล้วเรากินฉี่ของตัวเองเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้หนูรอดนะคะหนูหนูรอดคนที่รอดชีวิตทำลายสถิติโลกเลยนะครับลูกเป็นผู้หญิงชาวอินโดนีเซียตอนสึนามินะครับฉี่รอดโดยการกินฉี่ของตัวเองตั้งยี่สิบกว่าวันเก่งๆลอยในทะเลแล้วก็กินฉี่ด้วยกินได้ยังไงวะ เก่งเนาะ ให้ควรยกตำแหน่งให้ชีแล้วล่ะนะครับถ้าไอโซแปลว่าเท่ากันครับ ไอโซแปลว่าเท่ากันให้ตอบว่าน้ำต้องไหลเข้าเท่ากับไหลออกฮะ เซลล์ต้องมีเรื่องคงที่ ข้อสอบจึงถามหนูว่า ในน้ำเกลือผู้ป่วยควรจะเป็นสารละลายประเภทอะไร แน่นอนครับหนูคงไม่ตอบว่าน้ำไฮโปเพราะมีฉันพ่อหนูออกมาเป็นฮิปโปแน่พออ้วนขึ้นใช่ไหมคะกางเกงต้องใส่ไม่ได้ต้องถือกลับบ้านแต่ถ้าเป็น hyper เซลล์ต้องเหี่ยวพ่อต้องผอมกางเกงหลุดตูดเลยนะ พ่อเป็นหัวหน้าเด็กแว้นเลยนะนะ และเอาสกอยแม่ซ้อนนะ เราต้องบอกว่าพ่อเราน้ำเกลือนั้นเราต้องเป็นไอโซพ่อพ่อออกโรงพยาบาลพ่อต้องมีรูปร่างเหมือนเดิมจำไว้นะครับอ่าดังนั้นข้อนี้เขาถามเซลล์เต่งใช่ไหมครับต้องตอบไฮโป นะครับเอ้ยต้องตอบถูกแล้วไง ป่าคุณครูไม่มี ใช่ไหมลูกเขาถามว่าเซลล์เต่งใช่ไหมคะคุณครูไม่มีชีตหรอกนะครับชีตหายใครขโมยไปนะครับ ยี่ห้าฮะนี่คืออีกหนึ่งตัวเก่ง เอนโดไซโตซิสครับ เอนโดไซโตซิสคือ เป็นการลำเลียง สาร ขนาดใหญ่ ชีวะเนื้อหาจะเยอะนะ สารขนาดใหญ่ ผ่าน เยื่อ หุ้ม เซลล์ไม่ได้ ครูขายอย่าตะคอก <laughs> ว่าอยู่บ้านก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วนะบ้านหยุดหยุดเป็นถ้ำ ผ่านเยื่อเซลล์ไม่ได้ เมื่อผ่านไม่ได้เขาจะใช้การเว้า มีการเว้าเข้า กับเว้าออก เว้าเข้า endocytosis นะครูจะพูดดังๆเพื่อให้ เสียงเข้าไปถึงเซลล์กะโหลกนะ ถ้าเว้าออก exocytosis จะได้จำจนตายเนาะ นะเว้าเข้า endocytosis เว้าออก exocytosis จำคำว่า endo จำคำว่า exo คงไม่จำคำว่า cytosis นะ หยุดคิดครับ exo exit ทางออก endo entrance ทางเข้า อย่างเมื่อก่อนเขาสอบ entrance เนี่ยสอบเข้า ไม่ได้เห็นไหมนะครับอย่างเราสอบ admission นั้นเราเราเป็นรุ่น แกด แพด รุ่นหน้าไม่รู้รุ่นเลย อ่าต่อ ครูขาวาดรูปได้ลูก endocytosis ให้นึกถึงตัวนี้ลูกเม็ดเลือดขาวลูก ดับเบิลยู บี ซี ไม่ใช่แปลว่าสมาคมมวยโลกนะครับ white blood cell เซลล์เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวเป็นหน้าที่กำจัดเชื้อโรคอ่าส่วนนี้คือเชื้อโรคลูก เฮ้ยครูครับสวยดีเชื้อโรคเอดส์ อยากได้ไหมล่ะ เมื่อมีเชื้อโรคร่างกายต้องส่งเม็ดเลือดขาวมาสู้ นี่คือเม็ดเลือดขาว หนูจะว่าเม็ดเลือดขาวของเราน่ากลัวกับเชื้อโรคอีกนะครับ จริงๆเม็ดเลือดขาวจะเคลื่อนที่ได้มันจะเป็นแอนิเมชันมันจะเคลื่อนที่ได้กระดึบกระดึบอย่างนี้ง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 ี้ มันจะยื่นออกมาอย่างนี้ งี้งี้โคตรหลอนเลยลูกงี้ งี้งี้ แล้วใช้การเว้าเข้าไปกินเชื้อโรคอย่างอร่อยอร่อย แล้วเชื้อโรคจะตาย แต่ลูกครับ ไม่ใช่แค่เชื้อโรคตายนะครับเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยก็จะตายตามเชื้อโรคไปด้วย ดีๆเนาะยอมตายแทนร่างกายของเราเหมือนทหารเลยไหมร่างกายพร้อมพลีพรหมจารีพร้อมให้นะครับนี่คือเม็ดเลือดขาว กำจัดเชื้อโรคในการเว้าเข้าไปกิน ถ้า exo เว้าออกให้จำพารามีเซียมครับ ไม่ออกให้กรีดไม่ออกให้กรีด พารามีเซียมครูขาวาดรูปได้จ้ะลูก พารามีเซียม นะครับ เป็นสัตว์เซลล์เดียว เข้าทางไหนออกทางนั้น ตามหลักสูตรประเทศไทย บอกให้ยกตัวอย่างว่าพารามีเซียมมีรูปร่างเหมือนกับรองเท้า แต่ครูว่าบ้านคุณครูไม่มีรุ่นนี้นะลูก รองเท้าอะไรมีขนด้วยลูกนะครับอ่ามันจะเว้าออกใช่ไหมมันจะเอาอะไรออกของเสียลูก ขี้ ใช่ มันจะของเสียออกมันจะสร้างถุงมาหุ้มไว้อย่างนี้ เราเรียกถุงหุ้มขี้นี้ว่า contractile vacuole ยาวมาก อะไรชื่อยาวข้อสอบชอบชอบนะครับ contractile vacuole ครับเป็นถุงเก็บของเสีย ทุกอย่าง ของพารามีเซียมครับ ครูขาเราเมียงออกสิคะมันใช้การเบ่งเหมือนเราเบ่งขี้ลูก เอ๊ะ ถุงก็จะลอยมาเรื่อย ในสุดครับ ขี้ติดตุด มันก็จะเบ่งครั้งสุดท้ายครับ ปุ๊บกำมือให้แน่น ปุ๊บถุงก็ออกอุจจาระก็จะหลุดไป นี่ ก่อนกินข้าวต้องเรียนเรื่องนี้นะบางคนกลืนน้ำลายเลยนะนะครับนี่คือพารามิเซียมใช้ exocytosis คือการเว้าออกนะครับเว้าออก แม่โทรมาแล้วลูกนะครับอ่ะบอกว่ายังไม่ต้องเอาปิ่นโตมาส่งนะวันนี้ห่อข้าวมา ยี่สิบห้าฮะ endocytosis เป็นการเว้าเข้าแต่จะเกิดขึ้นต้องเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไม่ได้ หนึ่งถูก สอง ผ่านเยื่อเซลล์ไม่ได้ครับผิดตอบสอง อ่าช่วงนี้ไปเรื่อยๆเนาะยี่สิบหกครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับดุลยภาพของน้ำในพืช พืชมีการรักษาดุลยภาพก็คือ ดู choice หนึ่งเลยดู choice หนึ่งเลย จำ choice หนึ่งเลย คายน้ำออกที่ปากใบ ถูก ดูดน้ำเข้าทางรากถูกต้นไม้จะมีการลำเลียงเป็น one way คุกขาวบ้านลูก ต้นไม้เนี่ยลูก เธอจะให้ฉันวาดทั้งต้นเลยเหรอเราสอบปีนี้นะลูก ต้นไม้เวลาดูดน้ำมันจะดูดน้ำเข้าทางราก แต่เวลาคายน้ำออก จะคายน้ำออกที่ใบ โดยใบมันจะมีปากใบ แต่ปากปากใบไม่ใช่ปากใบ เอานะเอาลิขิตลบก่อน นะครับปากใบ ปากใบเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะด้านล่างของใบ ดังนั้น เวลาลดน้ำต้นไม้ต้องลดที่รากบางคนเทแต่หัวเขาเลยนะคะเขากินไม่ได้นะครับต้องลดที่ราก นะเอาเอาสายยางฉีดแรงๆเอาจนรากมันโผล่เลยหิวนักใช่ไหมนะครับ ดังนั้นพืชจะทะเลทรายเช่นกระบองเพชร เขาไม่มีน้ำเขาจึงเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำใบบัว เป็นใบไม้ที่อยู่บนผิวน้ำ ดังนั้นเมื่อใบบัวอยู่ผิวน้ำ ลักษณะของใบบัวจึงต้อง มีปากใบอยู่ด้าน บน แบบนี้ ทำไมปากไม่อยู่ด้านล่างปากเปื่อยแน่ นะปากเปื่อยแน่นะครับเพราะมันแช่น้ำดังนั้นครับข้อนี้จำแค่นี้ได้คำตอบครับหนึ่งถูกสองถูก สามดูถูกกันเกินไปแล้วล่ะออกแบบนี้ดูดน้ำเข้าทางรากแก้วคายน้ำออกทางรากฝอยออกไปขี้เลยแบบนี้นะผิด กระบองเพชรเปลี่ยนใบเป็นหนามลดการคายน้ำใบบัวมีปากใบอยู่ด้านบนนะครับถูกแน่นอนยี่สิบเจ็ดครับ เมื่อร่างกายขาดน้ำขีดขาดน้ำครับ ขาดน้ำแปลว่าน้ำมากหรือน้ำน้อย น้ำน้อย น้ำน้อยเลือดเราจะข้นหรือเลือดเราจะจาง เลือดข้นข้อหนึ่งถูกครับ ถ้าเลือดข้นไม่ไม่เป็นไรเรียนหนังสือเยอะนะคะ เลือดข้นอ่ะคิดคิดคิดเลือดข้นมันจะไหลเร็วหรือไหลช้า ไหลช้านั่นแปลว่าความดันเลือดเราต้อง ต่ำ นะมันไหลได้ช้าความดันจะต่ำ ดังนั้นนี่คือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับคนที่ขาดน้ำความผิดปกติของคนเราจะวัดง่ายสุดคือความดัน ทุกครั้งที่หนูไปโรงพยาบาลชั้นนำประจำหมู่บ้านของหนู พยาบาลจะต้องเอาตีนตุ๊กแกมารัดตรงตรงแขนหนูใช่ไหมคะแล้วก็บีบนั่นคือการวัดความดันขณะที่ชีบีบนั้นชีก็คุยกับเพื่อนร่วมอาชีพของชีไปด้วย แม่งบีบอยู่นั่นมือเราสั่นไปหมดแล้วนะคะนั่นแหละลูกต้องเบิร์ดกระโหลกเตือนนะครับดังนั้นความดันต่ำข้อหนึ่งถูก เมื่อเกิดความดันต่ำปุ๊บสมองหนูจะเริ่มทำงานครับ สมองนั้นจำชื่อครับไฮโปทาลามัสครับ จะกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนท้ายให้ทำงานถูกครับ มันจะลำเลียงจากมันจะทำงานจากบนลงล่างสมองสั่งการต่อมใต้สมอง แล้วต่อมใต้สมองจะหลั่งฮอร์โมนครับฮอร์โมนตัวนั้นชื่อว่า antidiuretic ครับ ข้อสอบน่ารักเชียวต่อมใต้สมองหลั่งอินซูลิน แค่ไม่ได้กินน้ำเป็นเบาหวานเลยเหรอ จากนั้นกินน้ำไม่เยอะนะคะลูกถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานนะลูก antidiuretic ครับเพราะ anti แปลว่าไม่ ยูเร มาจากรากศัพท์ที่เราคุ้นเคยในฉี่คือ ยูโร เยี่ยวเป็นเงินเลยเหรอ ยูเรีย นะยูเรียคือฉี่ลูกดังนั้น ฮอร์โมนตัวนี้ก็คือไม่ให้ฉี่ครับนี่คือฮอร์โมนห้ามเยี่ยวลูกนะครับนะครับนี่คือฮอร์โมนห้ามเยี่ยวจะหลั่งออกมาในภาวะขาดน้ำครับข้อสามจึงผิดนะ แล้วหลังจากหน่วยไตของหนูก็จะดูดน้ำกลับไป ถ้าข้อสอบให้เรียงลำดับหนูจะเรียงจากบนลงล่างนะสมองต่อมใต้สมองแล้วก็ไตนะจ๊ะลูกนะไตเราจะอยู่ข้างหลังนะอยู่เอวข้างหลังสองข้างนะคะเดี๋ยว คุณครูไม่ไม่ถอดเสื้อให้ดูนะเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนถอดเสื้อให้เราดูนะครับเพราะคงไตใหญ่มากนะครับ ไตเราจะมีสองข้างอยู่ข้างหลังเอ๊ะถ้ามีสองข้างถ้ามันเสียไปข้างหนึ่ง เราอยู่ได้ไหมลูก ได้นะครับอะไรที่พระเจ้าประทานให้เรามีสอง คิดเหมือนครูเลยนะครับ เด็กพวกนี้ลามก ตาใช่ไหมลูกเออจมูกเงี้ยหูเงี้ยถ้ามีข้างเดียวเราอยู่ได้นะอย่างเช่นจมูกเราตันข้างหนึ่งเงี้ย ยังได้นะไม่ใช่แม่ลาก่อนนะครับแค่ขี้มูกเต็มแค่นั้นตายเลยเหรอ ยี่สิบแปดอันนี้ก็ยากนิดนึง เมื่อเลือดเป็นกรด ไม่มีคำว่าเลือดเลยหรอกเมื่อมีความเป็นกรดมากขึ้นจะไม่เกิดอะไร การเป็นกรดในร่างกายคน แน่นอนครับถ้ากินจากข้างนอกเช่นเรากินน้ำมะนาวแล้วเราจะเปรี้ยวนะครับหรือการหายใจออกไม่หมดของเรา ครูขามีด้วยเหรอคะหายใจออกไม่หมด เช่นขี้มูกเต็ม เปล่าหรอกลูก เช่นเวลาหนูออกกำลังกายเยอะๆหนูหายใจออกซิเจนเข้าแต่เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก แต่วันไหนหนูออกกำลังกายเยอะๆหนูจะเกิดอาการที่เรียกว่าหอบ เมื่อหนูหอบออกซิเจนเข้าได้น้อยคาร์บอนออกได้ยากเพราะหนูหายใจไม่ทันเมื่อคาร์บอนไม่ออกคาร์บอนตัวนี้จะไปรวมกับน้ำในกระแสเลือด เมื่อรวมกับน้ำในเลือดจะเกิดเป็นกรด กรดนี้มาจากคาร์บอนจึงตั้งชื่อว่ากรดคาร์บอ แต่กรดทุกตัวในโลกจะต้องลงท้ายด้วยสระอิก เพราะเวลาหนูเจอกรดสาดหน้าหนูต้องหงิก จำเอาไว้ ถ้าก๊าซนั้นเป็นคาร์บอนต้องตอบคาร์บอนิก คาร์บิกสั้นไป ถ้าก๊าซนั้นเป็นกำมะถัน กำมะถัน จะต้องตอบว่ากรดซัลฟิวริกไม่ใช่กรดกัมมะทิก ท่านนะถ้าก๊าซนั้นเป็นก๊าซไนโตรเจนกรดต้องชื่อว่ากรดไนตริกไม่ใช่ไนโตรจิกแม่เธอเป็นไก่เหรอ ฝนกรดอะฝนกรดคือกรดซัลฟูริกนะฝนกรดนะอ่า ถ้าเกิดกรด จะเกิดการแตกตัวให้สิ่งนี้ครับไฮโดรเจนไอออน อยู่ในเลือดของเราอยู่ในปัสสาวะของเรา การวินิจฉัยโรค จึงใช้การตรวจฉี่ก็ได้ หรือตรวจเลือดก็ได้ บางคนไม่กล้าตรวจฉี่กลัวฉี่ม่วง ไปตรวจเลือดเลือดบวก เป็นเอดเลยมึง แล้วเมื่อเป็นกรดวัด pH pH จะมีค่าตั้งแต่หนึ่งถึง สิบสี่ เจ็ดเป็น กลางน้อยกว่าเจ็ดเป็นกรดเพราะกรดต้องต่ำกรดกรดต่ำกรดอะนะกรดต้องต่ำจำเอาไว้และ the base ต้องดีที่สุด กรดต่ำ base สูงนะโอเคนะ ดังนั้นครับข้อนี้หนูได้คำตอบเช่นเดียวกันครับ คาร์บอนไดออกไซด์มาก ใช่กรดมากไฮโดรเจนมากเกิดกรดคาร์บอนิก pH มากผิด pH ต้องต่ำ ยี่สิบเก้าครับโอ้โห ง่ายเลยข้อหนึ่งถูกแน่นอนพารามีเซียมมี contractile vacuole กำจัดน้ำและของเสียนะครับเย่นะ สองกับสาม สอง สาม สี่เป็นเทรนด์ของข้อสอบ o-net ประเทศไทยครับ พูดถึงปลาครับมาคุณครูสรุปให้บนกระดานแล้วลูกเนาะเรื่องนี้ง่ายๆครับจำก็ได้นะจำก็ได้นะทุกอย่างจะมีหนังสือนะลูกถ้าหนูจดไม่ทันเนาะอ่าลูกจ๋า ปลาในโลกจะมีสองสายพันธุ์ครับ ปลาน้ำจืด กับปลาน้ำเค็ม อ่าช่วยกันวิเคราะห์เนาะแล้วจะจำได้เลยเนาะน้ำจืดแปลว่าต้องมีน้ำปริมาณ มาก แต่ต้องมีเกลือปริมาณน้อยเพราะน้ำมันจืด น้ำมากปลาที่อยู่ในน้ำมากปลาแบบนี้จะมีอาการคือฉี่บ่อย ลองไปสังเกตนะลองสังเกตนะ ถ้าใครเห็นแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยอยากเห็นเหมือนกันปลานี้จะฉี่บ่อยอย่างเพื่อนคนไหนลูกฉี่บ่อยนั่นแหละปลาน้ำจืดลูกนะเอ๊ะสามตัวว่ายมาละนะปลาน้ำจืดนะ ปลาน้ำจืดฉี่บ่อยแต่ฉี่จะเจือจางนะครับเพราะเขามีน้ำมาก เกลือน้อยครับเหงือกครับลูกเหงือกครับ จะดูดกลับครับ เพราะมันมีน้อยมันต้องรักษาสมดุล เคลียร์ตรงเหงือกปลาครับ ปลามีเหงือก เหงือกปลาอยู่ไหน เหงือกไม่ได้อยู่ตรงนี้นะลูก มันไม่ใช่คนเหงือกปลาอยู่ตรงนี้ จุดที่เราหักแบ่งให้น้อง เวลาแม่บอกว่าแบ่งปลาให้น้องให้เท่าๆกันนะ หนูหักตรงนี้ แล้วนี่ให้น้องเพราะมันกรอบ อันนี้กลางเยอะเดี๋ยวพี่กินเอง นะครับเหงือกคือตรงนี้ แต่ถ้าปลาน้ำเค็ม วิเคราะห์ครับ น้ำเค็มแปลว่ามีเกลืออยู่มากมีน้ำอยู่น้อย เกลือมาก อะไรมากไป เหงือกของเขาต้องขับทิ้ง น้ำน้อย ต้องฉี่น้อย แต่ฉี่ต้องมีความเข้มข้น เห็นไหมครับ วิเคราะห์ จากชื่อของมันน้ำจืดน้ำเค็ม ปลาน้ำเค็มลูก เช่นฉลาม อุ้ยครูวาดรูปสวย อ่ะครูเป็นครูลูก เหงือกของปลาฉลามอยู่ไหนปลาฉลามมีอย่างนี้ไหมมีบ้างนี้ไหมทุเลศ เจอใบพัดตัดมาเหรอ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นเหงือกของปลาฉลามนะจ๊ะหนูลองไปดูนะเวลาหนูไปอาควาเรียมหนูลองเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะ เอาหลอกเอาหน้าบิ้ววิ่งหลอกปลาฉลามเงี้ยน่าน่ารักดีนะครับนะคะน่ากลัวกับสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับอ่า แน่นอนข้อนี้ทำให้สองสามถูกนะทำให้สองสามถูกนะแต่ข้อที่ผิดคือข้อสี่ ผิดตั้งแต่มันคิดออกมาแล้วล่ะลูก แมวน้ำเลือดเย็น ครูขาถูกแล้วไงคะแมวน้ำอยู่ในน้ำอะค่ะเลือดก็เลยเย็น แล้วม้าน้ำเลือดอุ่นล่ะก็ม้านะเป็นม้าไงคะครู ออกไปขี้ค่ะ สัตว์ในโลกนี้ยังแยกออกตามอุณหภูมิร่างกาย สัตว์ใดมีอุณหภูมิคงที่ตลอดเวลาเราเรียกว่าเลือดมันอุ่น แต่สัตว์ใดอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแปลว่าเลือดมันเย็น อย่างเราเลือดอุ่นเลือดเย็นลูก เลือดอุ่นนะคะลูกบางคนตอบเลือดเย็น เธอเป็นจิ้งเหลนเหรอ เป็นวรนุชนะ <laughs> เด็กหญิงวรนุชอ๋อชื่อยาวไปเนาะสามพยางค์เอาพยางค์เดียวกันไหม อ่ะไม่ต้องนะนะคะ นะสัตว์อุณหภูมิคงที่เขาเรียกเลือดอุ่น เลือดเย็นคือเลือดเย็นเปลี่ยนแปลงได้เลือดอุ่นมีสองชนิด หนึ่งสัตว์ปีก สัตว์ปีกไม่ได้หมายความว่าสัตว์ที่ต้องบิน